สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบป๊ายันแม็คโครด่วนครับ นี่ นึกว่าจะไม่เสร็จ ที่ไหนได้ เรียบร้อย นี่ โอ้ สู้กันเต็มที่เลย ยังไม่ได้หยุด ยังไม่ได้นั่งเลย <laughs> โอ้ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ บ้านหลังนี้ก็ยาวอยู่นะ ก็ประมาณ 20 กว่าเมตร นี่ก็เหลือเคลียร์ดินข้างหน้านิดหน่อยก็จบแล้วล่ะ ก็ช่วงนี้นี่ งานก็ประมาณนี้แหละครับ หาดินก็ยาก ใช้แมคโครมันก็ดีกว่ารถไถนิดหน่อย รถไถมันเลี้ยวไม่ได้ครับ มันดันได้มาแต่ตรงๆ อย่างเดียว แล้วก็ตรงข้ามเสาตรงอะไรนี่ดินเหลือเยอะ แต่แมคโครนี่มันสามารถปัดได้ครับ ตามที่จริงถ้าอยากเร็วก็ต้องเอารถไถมาด้วย แมคโครมาด้วยครับ เสียสองต่อเลย แต่จริงก็แมคโครคันเดียวก็จบแล้ว เอาดินนู่นไปใส่นู่น อ้อม ตักดินนี่ไปใส่ตรงนี้ ตรงที่รถเองอะ เองมาอยู่ฝั่งนี้ ตักใส่บนที่เองเหยียบนั่นแหละ นึกแต่น้อมรูด เออ ตักเดี๋ยวไปนู่นเลย เออ ตรงนั้นละ เดินมาอีกนิดหน่อยก็ได้ แต่ดีนะ เสาเขายังไม่เท ถ้าเทเสาเสร็จนี่ก็ลำบากหน่อย อาจจะเบี่ยงแบบนี้ไม่ได้นี่ มีเสาอยู่ก็พอได้ ตัวนี้ก็หมุน 380 องศา นี่ ทีมงานช่างเตี้ยครับ แต่ก่อนนี่ทำงานทำอยู่กับช่างประกิต ช่างประกิตหนีไปก่อน เหลือช่างเตี้ย จัดการเองเลย บรรยากาศประมาณ 4 โมง ก็นึกว่าจะไม่เสร็จนะครับ เอาดินเหลือครับ สต็อกดินไว้ พิกัดบ้านหลักวอครับ อำเภอเมือง ตำบลนอกเมืองครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ